พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบทว่า บุคคลไม่ควรใส่ใจ คำก้าวร้าวของคนอื่น ไม่ควรมองการงานของคนอื่น ว่าเขาทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำควรพิจารณาดูแต่งาน ของตน ที่ทำเสร็จแล้วหรือยังไม่ได้ทำเท่านั้น วิสัยของบัณฑิตนักปราชญ์ท่านจะพิจารณาตนเอง ไม่มัวเสียเวลาไปเพ่งโทษคนอื่น มีแต่หมั่นแก้ไข ปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตั้งใจทำแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำ หรือทำแล้วแต่ยังไม่สำเร็จ ก็จะรีบขวนขวายลงมือทำ ไม่มัวผลัดวันประกันพรุ่ง เนื่องจากตระหนักดีว่า วันเวลาของชีวิตในโลกนี้มีน้อยนิด แค่พิจารณา ปรับปรุงแก้ไขตนเองอย่างเดียวก็หมดเวลาแล้วจะเอาเวลาที่ไหน ไปคิดถึงเรื่องของคนอื่น ที่มัวแต่วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา หาข้อสรุปอะไรไม่ได้ ฟังแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใด มีแต่เสียเวลา และทำให้ใจขุ่นมัวเสียเปล่าๆเราเป็นนักสร้างบารมี ไม่ควรเสียเวลาคิดเล็กคิดน้อย หรือมากังวลกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ จากผู้ที่ไม่ปรารถนาดี ควรมุ่งสร้างบารมี เรื่อยไป เมื่อตั้งใจจะทำสิ่งที่เกิดประโยชน์แก่โลกแล้ว ก็อย่าให้อุปสรรคทั้งหลาย มาทำให้เราล้มเลิกความตั้งใจ แต่จงมองข้ามอุปสรรคไปที่เป้าหมาย เอาสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นแรงขับเคลื่อน ให้เกิดพลังใจที่จะต่อสู้ ผู้มุ่งไปสู่จุดหมายปลายทาง ไปยังสันติภาพให้มันเกิดขึ้นในโลก และชาวโลกทุกคนได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และเข้าถึงพระธรรมกายกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ เรายังคงมาติดตาม รับฟังเรื่องพระเตมียกุมารกันต่อนะจ๊ะ เมื่อครั้งที่แล้ว หลวงพ่อ ได้เล่าถึงว่า สุนันทสารถี รับพระราชโองการจากพระเจ้ากาสิกราชว่า ให้เป็นผู้นำพระเตมียกุมาร ไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้าผีดิบ เขาก็รีบกลับมาเตรียมการทุกอย่าง ตามกระแสรับสั่ง แต่ในขณะที่นอนรอให้ถึงเวลารุ่งเช้า เขาไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ เพราะนึกอยู่ตลอดเวลา ว่าตนจะต้องปลงพระชนพระราชกุมาร ภายในจิตใจจึงมีแต่ความร้อนรุ่มไม่สบายใจ นอนกระสับกระส่ายตลอดคืนยันรุ่ง แต่เมื่อไม่อาจจะฝืนพระราชโองการได้ จึงได้แต่คิดว่า ตนจะกระทำตามหน้าที่เท่านั้น ครั้นรุ่งเช้า สุนันทสารถี จึงลุกขึ้นด้วยความอ่อนระโหยโรยแรง มีแต่ความรันทดหดหู่ใจ เพราะรู้ว่าตนเองจะต้องทำปาณาติบาต ต้องประหารเตมียกุมารผู้ไม่มีทางสู้ พอถึงเวลาก็เดินเข้าไปในโรงเก็บราชรถ เลือกหารถอัปมงคล เที่ยวเดินเลือกรถอยู่แต่เช้า แต่ไม่พบรถคันไหนที่ต้องการเลย เทวดาจึงดลใจให้เลือกรถมงคล และก็เทียมด้วยม้าที่เป็นมงคล เมื่อเทียมรถเสร็จแล้วจึงขับเข้าสู่ถนนด้านหน้าพระราชวัง หยุดรถคันนั้นไว้ที่ประตูวัง แล้วขึ้นสู่พระราชนิเวศ อันเป็นที่ประทับของพระนางจันทาเทวี และพระราชกุมาร ฝ่ายพระนางจันทาเทวี ทรงบรรทมไม่หลับทั้งคืน เพราะรู้ว่า พระโอรสจะต้องจากไปแล้ว พระนางได้สงสนาน ให้พระโอรสแต่เช้าตรู่ ตกแต่งองค์เสร็จแล้วก็สวมกอดพระโอรสไว้ พร้อมด้วยน้ำตา ที่หลั่งไหลออกมาไม่หยุด ทางด้านสุนันทสารถี แม้จะจงรักภักดีต่อพระนางเจ้า และพระโอรสเพียงใด ก็จำต้องอดกลั้นความสงสาร และความเห็นใจนั้นไว้ เดินผ่านประตูเข้าสู่ห้องบรรทม เข้าไปนั่งคุกเข่าถวายบังคมพระเทวี แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระเทวี ขอพระแม่เจ้า อย่าได้กลิ้วข้าพระบาทเลย ข้าพระบาท รับพระราชบัญชามา จำเป็นต้องทำตามรับสั่ง ขอพระนางเจ้าจึงถอยออกไปก่อนเถิด อย่าได้ห้ามข้าพระบาทเลย กราบทูลดังนี้แล้ว ก็หลังมือการพระเทวี จึงนั่งสวมกอดพระโอรสอยู่ให้พ้นออกไป และอุ้มเอาพระราชกุมารผู้บริสุทธิ์ ดุจกำดอกไม้ที่งดงาม หันหลัง ก็เดินลงจากปราสาท สมนางจันทาเทวี มาถูกแย่งเอาพระโอรส ออกจากอ้อมอกไป ก็ไม่อาจอดกลั้นความเศร้าโศก อันเกิดจากความพลัดพราก จากพระราชกุมารผู้เป็นที่รักได้ จึงสยายพระเกศา ทรงบริเทวนาการ อยู่กับหมู่นางสนมในปราสาทนั้น พระบริษัท เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระมารดากันแสง ก็เป็นเหมือนพระทัยจะแตกสลาย ด้วยความรักและสงสารพระมารดา ทรงดำริว่า เมื่อเราไม่พูดกับพระชนนี พระองค์ก็จะมีพระทัยแตกสลาย จึงทรงใคร่ที่จะพูดด้วย แต่เมื่อทรงนึกถึงความปรารถนาที่จะสำเร็จ ในเวลาอันใกล้ ก็ทรงอัดอั้นตันพระทัย และทรงดำริต่อไปว่า ถ้าเราจะพูดกับพระมารดา ความพยายามที่เราทำมาถึง16 ปีก็จะไร้ประโยชน์ แต่เมื่อเราไม่พูดนั่นแหละ ก็จะเกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเอง แก่พระชนกพระชนนีและแก่มหาชน ดำริดังนี้แล้ว จึงทรงอดกลั้นความโศกาอาดูรนั้นเสีย ไม่ตรัสอะไรกับพระชนนี ทรงหลับพระเนตรนึกถึงศีลที่พระองค์ทรงรักษาได้ดีมาตลอด แล้วทรงตั้งใจอธิษฐานว่า ขออานุภาพแห่งศีล ที่เรารักษามาดีแล้วนี้ จงคุ้มครองพระชนนีให้ทรงปลอดภัยด้วยเถิด ส่วนนายสารถีได้อุ้มพระโพธิสัตว์ให้ขึ้นประทับบนราชรถ แล้วก็ขับรถมุ่งตรงออกสู่ถนน หน้าประตูด้านทิศตะวันออก แม้คิดว่าเราจะขับรถออกจากประตูด้านทิศตะวันตกตามพระราชบัญชา แต่เทวดาดลใจขับมุ่ง ตรงไปสู่ประตูด้านทิศตะวันออก เมื่อรถแล่นถึงประตูด้านหน้าพระราชวัง พระโพธิสัตว์ทรงสดับเสียงล้อรถ กระทบธรณีประตู ก็ทรงดำริว่า บัดนี้ ความภาคเพียร ที่เราอุตส่าห์ทำมาถึง16 ปี ได้ประสบผลสำเร็จแล้ว ก็ทรงมีพระหฤทัยแช่มชื่น เบิกบานเป็นอย่างยิ่ง ราชรถก็ได้แล่นไกลออกจากพระนครไปเรื่อยๆสิ้นระยะทางประมาณ3 โยชน์ ถึงชายป่าอันน่ารื่นรมใจแห่งหนึ่ง แต่น่าแปลกใจ ที่ป่าแห่งนั้นได้ปรากฏแก่สายตาของนายสารถี ประดุจป่าช้าผีดิบ นายสารถีจึงคิดว่า ตรงนี้แหละเหมาะสม ที่จะเป็นสถานที่ฝังพระราชกุมาร จึงชะลอรถแวะลงจอดที่ข้างทาง สารถีคิดว่าการฝังพระโอรสพร้อมด้วยเครื่องประดับ ทำให้สูญเสียสมบัติอันล้ำค่าไปเสียเปล่า จึงเปลื้องเครื่องทรงของพระโพธิสัตว์ออก แล้วห่อไว้ เสร็จแล้วก็ถือจอบเริ่มลงมือขุดหลุมสี่เหลี่ยม ในที่ไม่ไกลจากราชรถ ส่วนพระโพธิสัตว์ทรงดำริว่า ขณะนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องเคลื่อนไหวแล้ว เราทำความพยายามมาถึง16 ปี โดยไม่เคลื่อนไหวมือและเท้าเลย บัดนี้กำลังของเรายังมีอยู่หรือไม่หนอ จึงค่อยๆเอาพระหัตถ์ข้างซ้าย ลูบพระหัตถ์ข้างขวา เอาพระหัตถ์ข้างขวาลูบพระหัตถ์ข้างซ้าย แล้วนวดพระบาททั้งสอง จากนั้นจึงเสด็จลุกขึ้น ทรงดำริที่จะลงจากรถ ทันใดนั้นเองแผ่นดินก็ได้นูนสูงขึ้น เพื่อรองรับพระบาทของพระองค์ พระโพธิสัตว์จึงเสด็จลงจากรถ ทรงเดินกลับไปกลับมาอยู่พักหนึ่ง ก็ทรงรู้ว่า พระองค์เป็นผู้มีพละกำลังมาก อวัยวะทุกอย่างยังใช้การได้อย่างสมบูรณ์ ส่วนว่า พระโพธิสัตว์จะทำอย่างไรต่อไป ขอให้ลูกๆมาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์ ย์